เชิญดวงวิญญาณของพระองค์ท่าน แม้จะสถิตสถานณพิมานใด หากจะทรงทราบด้วยญาณวิธีใดๆก็ตาม ขอจงได้โปรดทรงรับเครื่องราชสักการะ ซึ่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้นำมาสักการะบูชา ถวายบังคมแด่พระองค์ด้วยความกตัญญูกตเวที นี้ด้วยเถิด